สวัสดีครับ ยินดีครับต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขายครับ คลิปนี้ผมหารถสวยนะ สภาพดีนะครับ ราคาบอกเลยพิเศษสุดคุ้มมากๆนะครับ กับรถ เจ็ดที่นั่ง สามแถวนะ สภาพรถบอกเลยว่าสวยรอบคันครับ รถคันนี้เป็นมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ เป็นรถยนต์ Ford Everest นะครับ เป็นตัวดีเซล สามพัน ซีซี นะ ตัวท็อปนะครับ ที่สำคัญใครหารถบ้านนะครับนะ ครอบครัวใช้ขับสี่ต้องคันนี้เลยครับ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถคันนี้ครับบอกเลยว่าเป็นรถสวยไร้ที่ตินะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะ เจ้าของเดิมนะครับ ใช้รักษานะ ที่สำคัญรถคันนี้ยางรวมถึงแม็กนะครับ เป็นยางใหม่นะครับ ไมล์นะครับ น้อยนะ เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ กับรถมากกว่า เจ็ด ปีแล้วนะครับนะ ไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้น้อยนะ เป็นดีเซลขับสี่นะ ใครหาคันนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ แม็กยางใหม่นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครอยากจะผ่อนนะครับ ผมคำนวณคร่าวๆให้นะครับ ตก แปดพัน บาทนะครับ ต่อ เจ็ดสิบสอง งวดนะ แปดพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวด เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ราคาโชว์ขึ้นมา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้ทางร้านนะครับ รับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ จมน้ำนะครับมานะครับนะ ถือว่าเป็นรถสวยสภาพเดิมนะครับนะ ใครอยากจะเข้ามาดูสภาพภายในเบาะสามแถวนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ออปชั่นมาตรฐานนะครับนะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ รวมถึงรถคันนี้ภายในมีจอกลางนะครับ เพดานให้มารวมถึง แอร์นะ มีแอร์แถวสอง แถวสามให้มานะครับ ใครหารถเจ็ดที่นั่งนะ สบายๆนะครับ กับรถสวยๆคันนี้กับ Ford Everest นะครับนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเดินดีเซล สามพัน นะครับ อ่า นี่คือสภาพหน้าห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับ อ่า มือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ เป็นตัวท็อปขับสี่อ่ะ ดูน็อตกันไปนะครับ อ่า ดูแก้มรถคันนี้นะครับ นี่คือสภาพเครื่องนะครับนะ เป็นตัวดีเซล ที ดี ซี ไอ นะครับ อ่า ค่อยๆดูกันไปนะครับนะ ใครอยากจะเข้ามาดูนะครับ รถคันนี้นะครับนะ ว่าสภาพสวยจริงยังไง ติดต่อรถดีอยากขายเข้ามานะครับ ศูนย์หกสอง ครับ แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ เบอร์ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะ ใครหาไม่เจอทิ้งเอาไว้ด้านล่าง มีรายละเอียดรถ รวมถึงเบอร์โทรที่เอาไว้ติดต่อคอนแทคกันนะครับนะ รถคันนี้ เก้าหมื่น กว่าโล ให้รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ รถคันนี้ใครเงินเดือนเริ่มต้น หมื่นห้าพัน ก็ซื้อได้นะครับ รวมถึงใครต้องการโอนจองมานะครับนะ จองออนไลน์เข้ามาได้นะครับ เราเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ถ้าหากเซ็นไม่ผ่าน เราคืนเงินจองนะครับ ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับนะ นี่หน้ารถนะครับ หน้าใหม่ จอรถคันนี้ครับ อ่ะ เป็นจอ แต่งเพิ่มมานะครับนะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินี่สภาพเบาะภายในนะครับ หน้ากลางหลังสภาพเบาะไม่มีฉีกขาดทรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกไฟฟ้าเกียร์อัตโนมัตินะครับนะอ่ะไม่ผ่านไฟแนนซ์ยังไงเราคืนเงินให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกับรถสวยๆคันนี้นะครับนี่คือจอหลังของรถคันนี้แอร์แถวสองแถวสามยังเย็น เป็นปกตินะครับแอร์เย็นวิทยุยังดังอยู่นะครับนะใช้งานได้ตามปกติกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจยังไงติดต่อรถดีอยากขายเข้ามานะครับจะเข้ามาดูนะครับหรือจะเช็คจองนะครับโทรมานะครับนะหรือจะโอนจองเข้ามาได้เลยนะครับนะออกเราออกใบจองออกอะไรให้ ตามธรรมเนียมเลยนะครับซื้อกับเรานะครับรับประกันได้รถแน่นอนนะไม่มีตุกติกใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเซ็นเอกสารผ่านก็มารับรถกันได้หรือใครจะซื้อสดยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับนะ อ่าหารถไปใช้กับครอบครัวนะครับต้องคันนี้ด้วยคุณภาพและราคานะครับไม่แพง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน แปดพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะ สำหรับใครครับที่ชอบที่จะมองหารถยนต์มือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับผมจะมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับให้ท่านผู้ที่กำลังมองหารถยนต์มือสองได้เลือกชมเลือกซื้อนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาไปก่อน ยังไงเจอกันครับสำหรับคลิปหน้านะอ่ะ คลิปรถสวยคันนี้ ขอไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันครับโทรมานะสวัสดีครับผม